สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับกลับมาพบกับครู Jiramet Srithong อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นคลิปวิดีโอเฉลยแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม ครับเรื่องการจัดหมู่สิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดนะครับโอเคเอาละอันนี้เป็นคลิปที่สี่แล้วเนาะสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะครับก็จะยังเน้นย้ำเหมือนเดิมว่า ซี เอ็น อาร์ นะครับหรือ combination เนี่ยมันจะแตกต่างกับตัว P คือ permutation นะครับแตกต่างกันในเรื่องของการสนใจและไม่สนใจลำดับที่จัดวางนะครับโดยที่ C เอ่อ ซี เอ็น อาร์ นะครับ combination เนี่ยจะไม่สนใจลำดับการจัดวางนะครับถ้าสมมุติว่าผลลัพธ์เนี่ยมันเป็นเหมือนกัน A กับ B หรือ B กับ A จะสามารถนับเป็นแค่กรณีเดียวหรือรูปแบบเดียวเท่านั้นนะครับอ่ะสำหรับโจทย์ข้อเก้านะโอเคคลิปอันนี้จะเริ่มที่โจทย์ข้อที่เก้านะครับอยู่ผิดหน้าอยู่ผิดหน้าเมื่อสักครู่เอ่อข้อที่เก้าครับกล่องอ่าโจทย์บอกว่ากล่องใบหนึ่งมีลูกบอลที่แตกต่างกันสิบเอ็ดลูกเป็นลูกบอลสีแดงห้าลูกสีขาวสามลูกและลูกบอลสีน้ำเงินสามลูกถ้าต้องการหยิบลูกบอลพร้อมกันสามลูกจากกล่องใบนี้จงหาจำนวนวิธีการหยิบลูกบอลโดยได้ลูกบอลครบทุกสีสเต็ปที่หนึ่งแยกก่อนโจทย์บอกมาอย่างชัดเจนว่ามีสิ่งของแตกต่างกันนะครับลูกบอลเนี่ยถึงแม้ว่าจะสีเดียวกันแต่ก็สามารถแยกได้อาจจะมีหมายเลขอยู่บนลูกบอลนะครับสีแดงก็คือเหมือนกับคล้ายๆเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะลูกกลมๆที่มีเบอร์เลเอ่อเบอร์เลยสีแดงเบอร์หนึ่งสีแดงเบอร์สองถึงห้านะครับก็สามารถแยกได้อย่างชัดเจนนะครับโดยที่อ่ะสีแดงนะครับไฮไลท์มีสีแดงไหมไม่มีอ่ะสีชมพูไปแล้วกันเนาะมีเป็นสีแดงนะครับห้าลูกสีขาวนี่ไม่มีไฮไลท์แน่นอนอ่ะครูเอาสีเทาทดแทนนะครับนี่นะเป็นสีขาวนะครับสามลูกและสุดท้ายสีน้ำเงินครับขอเอาสีฟ้าเป็นสีแทนเนาะน้ำเงินสามลูกโจทย์ต้องการบอกว่าจะหยิบสามลูกแหละจากลูกบอลสามชนิดนี้นะครับซึ่งมีทั้งหมดสิบเอ็ดลูกรวมกันอยากจะทราบว่าจะหยิบลูกบอลได้ครบทุกสีนักเรียนลองจินตนาการนะลูกการที่จะหยิบสามลูกและมีแค่สามสีหยิบให้ได้ครบทุกสีหมายความว่าสีแดงต้องได้หนึ่งลูกสีขาวต้องได้หนึ่งลูกและสีน้ำเงินต้องได้หนึ่งลูกโควต้าเต็มแล้วลูกเพราะเราจะหยิบทั้งหมดสามลูกอย่างละลูกแค่นั้นเองนะครับวิธีการคิดนะครับจะย้อนกลับไปคล้ายๆกับโจทย์หน้านี้ครับนี่นะคล้ายกับโจทย์หน้านี้นะครับที่มันเป็นการมองว่าแต่ละอย่างแยกออกจากกันนะครับถ้าหยิบไม่ได้ก็คือมีเท่าไหร่เลือกศูนย์แต่ถ้าหยิบได้ก็คือตัวมันมีกี่ชิ้นก็จะเลือกหยิบตามจำนวนชิ้นเท่านั้น นะครับ โจทย์ข้อนี้ก็เช่นเดียวกันครับ สีแดงมีห้าลูก ต้องการหยิบหนึ่งลูกครับ คือ C ห้า เลือกหนึ่ง สีขาวมีสามลูกก็คือ C สาม เลือกหนึ่ง และสีน้ำเงินมีสามลูกก็คือ C สาม เลือกหนึ่ง เช่นเดียวกัน เห็นไหม แต่ละสีเนี่ยจะเลือกออกมาแค่หนึ่งลูก หนึ่งลูก หนึ่งลูก รวมกันจะได้สามลูก จบ เอ๊ะ ครูขา แล้วแต่ละสีเนี่ยตอนจบหนูต้องเอาผลลัพธ์มาบวกหรือเอามาคูณกัน นักเรียนครับ โจทย์จะทำเสร็จสิ้นตามกระบวนการทั้งหมดเมื่อหยิบลูกบอลครบทั้งสามลูก แสดงว่าถ้าหยิบลูกที่หนึ่งงานยังไม่เสร็จ หยิบลูกที่สองงานก็ยังไม่เสร็จ จะต้องหยิบหนึ่ง สอง และสามงานถึงจะเสร็จ แสดงว่าให้เอาขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม มาดำเนินการด้วยการคูณกันครับผม ถูกต้องนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะเริ่มเลยขออนุญาตเริ่มเขียนเลยนะครับ จำนวนวิธีในการหยิบลูกบอลสามารถทำได้ดังนี้อ่ะ นี่คือมีไม้โทแล้วนะ อ้าว อุ้ย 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 ดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ ครูขออนุญาตหยิบสีแดงก่อนเนาะ หนึ่งลูกจากลูกบอลสีแดงห้าลูกครับใช้คำ <coughs> ใช้คำว่าเลือกหรือหยิบดี โจทย์ใช้คำว่าต้องการหยิบ อ่ะ เลือกละกัน จะได้ไม่สับสนเลือกลูกบอลสีแดงหนึ่งลูกจากลูกบอลสีแดงสีแดงมีทั้งหมดห้าลูกนะครับ จะทำได้ C ห้า เลือกหนึ่ง อ่า เดี๋ยวค่อยมาคิดเลขเนาะ อันนี้คือลูกบอลสีแดงนะครับ ไปดูขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนที่สองอ่า ขอก๊อปมาวางก่อนเนาะทั้งหมดเลยนะครับ ขั้นตอนที่สองเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากลูกบอลสีแดงเนาะเป็นลูกอื่นนะครับ ขั้นตอนที่สอง เราจะเลือกลูกบอลสีอะไรลูก สีขาวนะครับ เพราะมันตามมาจากสีแดง อ่ะ สีขาว ก็จะเลือกหนึ่งลูกจากลูกบอลสีขาวทั้งหมด กี่ลูกครับ สามลูกครับ อันนี้มีทั้งหมดสาม เลือกมาหนึ่ง ทำได้ C สาม เลือกหนึ่งครับ อ่ะ เหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวค่อยกลับมาคิด ขั้นตอนสุดท้ายครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ จะเลือกลูกบอลสีน้ำเงินนะครับ เลือกสีน้ำเงินหนึ่งลูกจากน้ำเงินทั้งหมดสามลูกนะครับ ก็จะทำได้ C สาม เลือกหนึ่ง อุ๊ย สองตัวนี้เหมือนกันเลยค่ะ คิดตัวเดียวแล้วก็เอามาเขียนแทนค่าได้เลยเนาะ อ่ะ ครูขออนุญาตเขียนแทนค่านะครับ C ห้า เลือกหนึ่ง ก็คือ อืม นักเรียนครูไม่อยากคิดเลยอ่ะ เราแบบพูดเรื่องนี้มาบ่อยๆเลย คืออะไรนะ อะไรก็ตามถ้าเลือกหนึ่งจะได้ตัวมันเอง ห้าเลือกหนึ่งได้ห้าเลยครับ สามเลือกหนึ่งได้สาม สามเลือกหนึ่งก็ได้สาม เพราะฉะนั้นอันนี้ครูขออนุญาตไม่คิดคำนวณแล้วเนาะ ถ้าใครงงนะครับ นักเรียนลองแทนค่าดูก็ได้นะครับ มันจะได้ตัวด้านหน้าเสมอ ถ้าเลือกหนึ่ง นี่นะ ถ้าเลือกหนึ่ง เลือกหนึ่ง เลือกหนึ่ง จะได้ตัวหน้าเสมอคือ ห้า สาม และสามครับ วิธี วิธี นะครับ ปึ๊บ ได้แล้ว เรียบร้อย ห้า สาม สาม ต้องใช้หลักการคูณเนาะ ถึงจะได้ครบทุกสีนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ก็จากหลักการคูณ นะครับ จะได้ว่า มีจำนวนวิธี ในการหยิบลูกบอลโดยได้ลูกบอลครบทุกสีทั้งหมด มาได้เท่าไหร่นะ ห้า เนาะ ตัวแรกได้ ห้า คูณ สาม คูณ สาม เท่ากับ เก้า ห้า สี่สิบห้า วิธี อ่า เรียบร้อยครับ นักเรียนสำหรับข้อที่เก้านะครับ เหมือนเดิมเลยเนาะ ไอเดียจริงๆก็คือถ้าต้องการหยิบให้ได้สีละลูกก็คือคัดออกมาสีแดงมีเท่าไหร่หยิบหนึ่ง สีขาวมีเท่าไหร่หยิบหนึ่ง สีน้ำเงินมีเท่าไหร่หยิบหนึ่งครับ แล้วก็เอาขั้นตอนทั้งหมดมาคูณกัน เพราะว่าโจทย์ต้องการหยิบให้ครบทุกสี แต่จบหนึ่งข้อนะครับ ไปดูข้อที่สิบดีกว่านะครับ ข้อที่สิบเนี่ยก็เป็นข้อที่ง่ายๆ น่ารักน่ารัก แต่ข้อสิบเนี่ยมีข้อย่อยอยู่นิดนึงนะครับ ไป อ่ะทุกคน ทุกคนที่นั่งรับชมอยู่อ่านโจทย์พร้อมกันลูก หนึ่ง สอง สาม ชมรมหมากรุกมีสมาชิกเป็นเพศชายหกคน เพศหญิงสี่คน จงหาจำนวนวิธีการในการจับคู่เล่นหมากรุก โดยที่ไปต่อข้อที่หนึ่งครับ โดยที่ข้อที่หนึ่งไม่มีเงื่อนไขใดๆ แสดงว่าไอ้เพศชายเพศหญิงเนี่ย ข้อแรกไม่สนใจ ขอแค่ว่าจับคู่เล่นหมากรุกได้ก็พอนะครับ นักเรียนครับ ตอนนี้เราก็สนใจว่าถ้าไม่สนใจอะไรเลย คนทั้งหมดเนี่ยมีสิบคน การเล่นหมากรุกเกมนึงเนี่ยใช้คนเล่นกี่คนลูก หมากรุกเล่นพร้อมกันก็จะใช้สองคนเนาะ มาเล่นเป็นคู่เนี่ยเห็นไหมเขาใช้คำว่าจับคู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิบคนเราจะเลือกออกมาครั้งละสองคนเพื่อออกมาเล่น ก็จะเป็นสิบเลือกสอง จบ แค่นั้นเลยครับ อุ๊ย ง่ายแค่นี้เลยเหรอคะครูขา ถูกต้องค่ะ อ่ะ ขอให้เลยคำว่าจับคู่นิดนึงเนาะ จะได้ทราบว่าเป็นการเล่นครั้งละสองคนนะครับ จริงๆถ้าโจทย์ไม่บอกอะ หมากรุกมาเล่นสามคนไม่น่าได้อยู่แล้วเนาะ เล่นคนเดียวนี่ยิ่งไม่ได้เลย จะสมมุติตัวละครแบบฝั่งนี้เสร็จแล้วก็วิ่งไปเล่นฝั่งนู้น ครูว่าก็น่าจะไม่ใช่เป็นเรื่องปกตินะครับ อ่ะ เขียนแล้วเนาะ เขียนแล้วเนาะ นะครับ อ่ะ ชมรมหมากรุก มีสมาชิกทั้งหมด สิบคนนะครับ จะต้องจับคู่เล่นหมากรุกถูกไหมครับลูก เนื่องจากการจับคู่จะต้องเลือกสองคนจากสมาชิกทั้งหมด อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นักเรียนบางคนสงสัยแหละตอนนี้ว่าทำไมครูถึงใช้ ซี เอ็น อาร์ ทำไมครูไม่ใช้ พี เอ็น อาร์ เพราะมา เพราะว่ามันอยู่ในหัวข้อของ ซี เอ็น อาร์ หรือเปล่า ครูก็เลยมึนๆใช้ ซี เอ็น อาร์ ไป ครูไม่ได้มึนนะ ครูมองว่าอันนี้คือการเล่นหมากรุก ถ้า A จับคู่เล่นกับ B B จับคู่เล่นกับ A เขาเล่นด้วยกันไหมลูก สองอันนี้เหมือนกันไหม เหมือนกัน แสดงว่าอันเนี้ยนับเป็นแค่หนึ่งกรณี ถ้าเป็นแบบนี้นับเงื่อนไขเขาเรียกว่าอะไรนะ ลำดับต่างกันไม่สนใจเพราะว่าเป็นการมองว่าเล่นด้วยกัน แสดงว่าไม่ได้สนใจเรื่องลำดับจะใช้ ซี เอ็น อาร์ เนี่ยคือเหตุผลทำไมครูถึงใช้สูตร ซี เอ็น อาร์ นะครับ ไม่ได้ใช้มั่วนะ มันมีดีเทลรายละเอียดข้างใน อ่ะ เริ่มเลยนะครับ ไปต่อเนาะ ดังนั้น จะมีจำนวนวิธีในการจับคู่แล้วกัน เล่นหมากรุก ทั้งหมด โดยไม่มีเงื่อนไข อ่ะ ครูต้องสลับ เอาโดยไม่มีเงื่อนไขไปก่อน ไม่มีเงื่อนไข ทั้งหมด C สิบ เลือกครั้งละสองคนเท่ากับ สิบ factorial ส่วนด้วย สิบลบสอง นะครับ ทั้งหมด factorial ซ้ำสอง factorial มีค่าเท่ากับ สิบ factorial ส่วนด้วย แปด factorial สอง factorial สิบ fac ถอยลงมาเป็น แปด fac ลูกเหลือ สิบ คูณเก้า นะครับ ส่วนด้วย สอง เฉยๆ แปด fac กับ แปด fac ตัดกันไปแล้วนะ ครูตัดเลยนะครับ อ่ะ สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า ได้ สิบ เก้า ห้า สี่สิบห้า ครับ ตอบ สี่สิบห้า วิธีครับ เรียบร้อย อ่ะ เรียบร้อยนะครับ สบายๆ สำหรับโจทย์ข้อนี้ อ่ะ โอเค ใครแคปหน้าจอแคปก่อนลูก อันนี้คือไม่มีเงื่อนไขนะ เพศชายกับเพศหญิงจับคู่กันได้ตามปกติ หรือจะเป็นเพศเดียวกันเล่นด้วยกันก็ได้ เรามาดูโจทย์ข้อที่สองเนาะ ใช้หัวข้อเดียวกันนะ เป็น สิบจุดสอง นะครับ สิบจุดสอง เนี่ยจะแตกต่างนิดนึง คือเขาบอกว่าเพศตรงข้ามห้ามจับคู่กัน แสดงว่าเพศชายจับคู่กับเพศหญิงอันเนี้ยไม่ได้ จะต้องเป็นเพศชายเล่นกับเพศชาย หรือเป็นเพศหญิงเล่นกับเพศหญิงเท่านั้น อันนี้แบบว่าเป็นฟีลคู่จิ้นนิดนึง ก็คือแบบไม่ให้เล่นกับฝ่ายตรงข้ามเลย ให้เล่นกับฝ่ายเดียวกันเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราก็จะต้องซีเรียสเรื่องคู่แล้ว ก็จะต้องแยกสองกรณี กรณีที่เป็นผู้ชายเล่นคู่กัน กับกรณีที่เป็นผู้หญิงเล่นคู่กัน แล้วพอเราแยกเสร็จอะนักเรียนคิดนะ ถ้ากรณีที่ผู้ชายเล่นด้วยกันใช่ไหม มันก็เป็นไปตามสิ่งที่โจทย์ต้องการ ก็คือว่าไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นกับเพศตรงข้าม แสดงว่าถ้าชายคู่กับชายงานก็จบ แล้วถ้าเป็นหญิงคู่กับหญิง ก็เป็นตามที่โจทย์ต้องการเลยคือไม่ได้เล่นกับเพศตรงข้าม แสดงว่างานก็จบ ครูขาถ้าอย่างนั้นเอากรณีชายชายกับกรณีหญิงหญิงมาคูณหรือมาบวกกันล่ะคะ งานจบแล้วทั้งคู่อ่ะลูก จะต้องเอามาหาวิธีการทั้งหมดโดยการบวกกันเท่านั้น ไม่ได้คิดต่อเนื่อง ไม่ได้ชายเล่นกันเสร็จแล้วต้องมาเล่นกับผู้หญิงต่อ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ อ่ะมาถึงครูขออนุญาตไฮไลท์ตรงนี้ก่อน ผู้ชายมีกี่คน ผู้หญิงมีกี่คนเนาะ ผู้ชายมีหกคนนะครับ ในขณะที่ผู้หญิงมีสี่คน จำไว้นะ ชายหกหญิงสี่ มาครูก็จะเริ่มเลยนะครับลูก เกิดขึ้นได้สองกรณีนะครับ กรณีที่หนึ่ง ผู้เล่น เป็นเพศชายทั้งคู่ อ่า อันนี้เนาะ ผู้เล่นเป็นเพศชายทั้งคู่นะครับ ก็จะเป็นการเลือกสมาชิกสองคนจากเพศชายหกคนนะครับ ก็จะเลือกสองคน จากสมาชิก เพศชายแล้วกัน เพศชายจำนวนหกคน อันนี้โอเคเนาะ เลือกสองคนจากเพศชายหกคนนะครับ จะมีวิธีการจับคู่ ซี หก เลือกสอง เดี๋ยวค่อยมาคำนวณนะ ได้ ซี หก เลือกสองนะครับ ไปกรณีที่เป็นผู้หญิงบ้าง กรณีที่สองครับ ผู้เล่น ครูขออนุญาตก๊อปมาเลยแล้วกันเนาะ จริงๆมันก็คือใช้ wording เดียวกันนั่นแหละ ไม่ต้องคิดมาก นะครับ อ่า แต่อันนี้จะต้องเปลี่ยนจากเพศชายเป็นเพศหญิงเนาะ เดี๋ยวนะ ขึ้นไปหน่อย จะเป็นเพศหญิง อ่า จากเพศหญิงกี่คนนะครับ ห้าคนใช่ไหม ห้า อันนี้ก็จะเป็นห้าเลือกสอง อ่า โอเค นักเรียนลองดูก่อนเนาะ เดี๋ยวเช็คโจทย์สิ เอาห้ากับหญิงสี่ล่ะ นักเรียน อืม ไม่มีใครเตือนครูเลย เตือนแล้วค่ะครูขา ครูไม่ได้ยินหนูเอง นะครับ อันนี้เป็นสี่เลือกสองนะ แก้นะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นไปทำการคำนวณแล้วกันนะครับ หกเลือกสองเนี่ย ก็คือหก factorial ส่วนด้วยสี่ fact สอง fact นะ สี่ fact สอง fact เพราะว่าสี่ fact มาจากหกลบสองนะครับ ทำการคำนวณนะ ครูขออนุญาตคำนวณเลยนะครับ จะได้ทั้งหมด สิบห้า วิธี นะครับ ในขณะที่ผู้หญิงครับ สี่ เลือกสอง จะได้สี่ fact ส่วนด้วยสี่ลบสอง คือสอง fact สอง fact นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น หก วิธีครับ ได้แล้ว เพศชายเนี่ยได้ทั้งหมด สิบห้า วิธี เพศหญิงได้ สิบหก วิธี อ่า เพศหญิงได้ หก วิธีนะครับ ไฮไลท์ตรงเพศไว้หน่อยละกัน นะครับ มันแยกกรณีเพราะว่ามันคิดตามเพศ ห้ามจับคู่กัน นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้หลักการบวกครับนักเรียนในการแยกประเภทนะครับ จากหลักการบวก อันนี้ครูคิดว่าน่าจะเริ่มเข้าใจกันมาก จริงๆใช้คำว่าเริ่มก็ไม่ถูกนะ น่าจะต้องเข้าใจกันแล้วล่ะว่าทำไมข้อนี้ถึงใช้หลักการบวกนะครับ เพราะว่าในกรณีที่หนึ่งผู้ชายกับผู้ชายก็จบ กรณีที่สองผู้หญิงกับผู้หญิงก็จบ แต่อยากได้คำถามแบบ total อ่ะ แบบผลลัพธ์แบบรวมอ่ะ ก็จะต้องเอาทั้งเพศชายเพศหญิงบวกกันนะครับ อ่ะ จะมีวิธีการจับคู่เล่นหมากรุกโดยเพศต่างกันไม่จับคู่กันได้ทั้งหมด เพศชายเล่นกับเพศชายได้ สิบห้า นะครับ เพศหญิงเล่นกับเพศหญิงได้ หก รวมกันจะได้ ยี่สิบเอ็ด วิธีครับ เรียบร้อยครับ อันนี้คือทั้งหมดสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ยากเลย ปึ้ง อ่ะ ขอไว้แบบนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะนะครับนักเรียนเอาแค่สองข้อพอเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินนะครับ นักเรียน นักเรียนอย่าลืมทบทวนนะสำหรับเรื่องของหลักการบวกกับการคูณเนี่ยมาเรียนตั้งแต่ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็จริง แต่ว่ามันจะใช้ไปเรื่อยๆนะครับ จนจบบทนี้เลย และเดี๋ยวพอไปเรียนบทที่สองเรื่องความน่าจะเป็นเนี่ยมันก็จะมีหลักการพวกนี้วิ่งตามไปหมดเลย เพราะในความเป็นจริงบทสองบทนี้มันเป็นบทที่ต่อเนื่องซึ่งกันและกัน ต้องเรียนบทนี้ก่อนและนำความรู้บทนี้ไปเรียนในบทที่สองนะครับ อ่ะวันนี้พอแค่นี้เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าสำหรับสองข้อสุดท้าย สวัสดีครับ